สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมอาหารพื้นบ้านในงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมครั้งที่ สามสิบสอง นั่นก็คือไก่กอและนั่นเองค่ะ ไปชมกันเลย
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์อาเบนะคะ อาเบเริ่มทำไก่กอและตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
อ่าเริ่มทำตั้งแต่หกปีที่แล้วครับ เพราะว่าเราเราสืบทอดมาจากรุ่นที่สองเพราะว่าคุณแม่คุณแม่พอดีแค่เป็นสโตรกสโตรกตอนช่วงอ่าตอนช่วงปีหกสองครับ ใช่ครับทำไมต้องเป็นไก่กอและใช่ไหมครับทำไมต้องเป็นไก่กอและคำว่าไก่กอและกอและหมายถึงการโคลงเคลงกอและภาษามลายูคือโคลงเคลงกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเรียกคำว่ากอและแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นภาษามาเลเขาจะเรียกว่าอายามปรีจิ ใช่ครับ
มีร้านประจำไหม
ร้านประจำตอนนี้เราเราออกออกบูธอย่างเดียวครับ ออกงานอีเวนต์อย่างเดียวครับ ใช่ครับ ร้านประจำเราเคยอยู่ร้านประจำอยู่หน้าบิ๊กซีแล้วก็พอหมดสัญญาลูกค้าไม่ได้ตามเราก็เลยออกงานอย่างเดียวตอนนี้
แล้วเอ่อรายได้มากน้อยแค่ไหนคะ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ ถ้าเป็นรายรายรายได้ที่เข้ามาก็เดือนหนึ่งเกือบประมาณ ไม่รวมกันกำไรนะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณแสนห้าครับ
ส่วนผสมยากน้อยมากมายแค่ไหนคะ
ส่วนผสมเหรอครับ ส่วนผสมก็จะมีหลาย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 วัตถุดิบนะครับ จะมีพริกแดงพริกมีเริ่มจากพริกพริกแกงพริกแกงก็มาจากพริกแดงใหญ่อ่าหัวหัวหอมกระเทียม แล้วก็อ่ากะปิ แล้วก็เอาเอาส่วนผสมทุกอย่างมามามาคนมาเคี่ยวมาเคี่ยวให้ให้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ให้น้ำกะทิมันแตกเป็นมัน
นี่นะคะเราได้มาแล้วนะคะ ไก่กอและนะคะ แล้วเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะนะคะอืมอร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
ไก่กอและของเรานะคะยังสามารถไปประยุกต์เป็นเคบับได้อีกด้วยนะคะ โดยที่มีขั้นตอนง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเราเอาแผ่นโรตีนะคะ ต่อมาเราใส่ผักกาดนะคะ ต่อไปเราก็หั่นไก่กอและเป็นชิ้นเล็กๆตามใจชอบเลยนะคะ สุดท้ายเราราดซอสลงไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นเคบับไก่กอและค่ะ
กลุ่มไก่กอและขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ